นี่เลยจ้า พริกสีรุ้งนะคะ ที่ทุกคนอยากเห็น แต่มันยังไม่รุ้งนะคะ มันตอนที่เกิดใหม่ๆ มันจะเป็นสีเขียวๆก่อนนะคะ แล้วมันก็จะเป็นสีแบบเนี้ย เขียวๆ แล้วก็จะมาม่วงแบบเนี้ย แล้วก็ส้ม แล้วต่อมาก็จะเป็นทุกสีเลย และดกมากๆนะคะ แต่ว่าเราปลูกแค่กระถางเดียวสำหรับพริกอันนี้ มันเผ็ดนะคะ เหมือนปลูกไว้ชมเนาะ แต่ว่าเราก็จะกินด้วยนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่ทันได้เก็บกินหรอกค่ะ มีพริก นี่ พริกจานบินนะคะ ฮาบาเนโร สวยมากๆเลย งามๆเลยนะ มะลิ มะลิขาก็หัก แต่ก็ยังดื้ออยู่ มะลิ ลงมา <laughs> หมาขาหัก น่าสงสาร ดู ดู ให้ดูขาหน่อย ขาหักนะคะ <laughs> อันนี้ที่ห่อไว้ไม่ให้มันเปียกน้ำนะ เพราะว่าตอนเช้ามันยังมีหมอกอยู่ แต่ต้องพาเขามาเดินนิดหน่อยนะ เพื่อสุขภาพเนาะ แต่ไม่ให้เดินมาก เดี๋ยวจะพากลับเข้าบ้านแล้ว ฟูลี่ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย เอามือหักเนี่ย <laughs> ขอมือหน่อย <laughs> หมดอารมณ์ แต่ว่าหมอเขาให้ยากินนะ มันก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวดเท่าไหร่ ขาหักนะคะ โต๊ะล้มใส่ มะลิ ขอมือหน่อย